สวยหรูสุดสปอร์ต BMW ห้าสามศูนย์ อี M Sport LCI รหัสตัวถัง จี สามสิบ คันนี้ได้ BSI ถึง สิบ ปี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection นะคะ พบกับ อาร์ อาร์ Review นะคะ ที่นี่ Europa Motor สาขาตลิ่งชันค่ะ คุณผู้ชมคะ มีใครชื่นชอบรถ BMW Series ห้า กันบ้างคะ วันนี้ อาร์ อาร์ มี Series ห้า มาแนะนำนะคะ เป็น Series ห้า Plug-in Hybrid ค่ะ รุ่น ห้าสามศูนย์ อี ตอนนี้เนี่ยในสต็อกนะคะ มีรถให้เลือกถึง สิบสอง คันเลยค่ะ แล้วก็ราคาดีมากเลยนะ ราคาเริ่มต้นเพียงหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมฟังไม่ผิด หนึ่งล้านต้นๆ คุณได้ขับ BMW Series ห้า แล้วนะคะ ใครที่มองว่าเป็นรถในฝันนะ บอกเลยจะไม่ใช่แค่ฝันแล้วนะ ปีใหม่นี้คุณจะได้เป็นเจ้าของด้วยนะคะ หรือคุณผู้ชมมีงบประมาณเท่าไหร่คะ ลองทักมาทางไลน์นะคะ เพื่อสอบถามข้อมูลกันก่อนได้นะ รถมีให้เลือกเป็น สิบ คันเลย ต้องมีสักคันหนึ่งแหละที่เป็นของเราเนาะ แต่วันนี้ค่ะ อายจะนำรถที่มีความพิเศษสุดๆมาแนะนำให้ได้ชมกันเลย ทำไมต้องเป็นคันนี้ เพราะว่านี่คือ BMW ห้าสามศูนย์ อี M Sport โฉม LCI รหัสตัวถัง จี สามสิบ ค่ะ รถคันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เลขไมล์น้อยนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น โลค่ะ BSI ของคันนี้พิเศษมาก ได้ BSI ถึง สิบ ปี หรือที่ระยะทาง หนึ่งแสน โลค่ะ warranty คุ้มครอง ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางค่ะ สำหรับคุณผู้ชมค่ะที่มี plan นะคะ อยากจะออกรถ BMW แต่ว่าไม่ได้ขับเดินทางไกลมากนักนะ ใช้ในการขับไปทำงานเดินทางในเมืองเป็นหลักนะคะ ก็แนะนำเลยนะ เพราะว่าเป็นรถ Plug-in Hybrid ที่สามารถขับไฟฟ้าได้ก็ประหยัดแล้ว แล้วก็ยังมาพร้อมกับ BSI สิบ ปี ก็คุ้มครองกันไปยาวๆเลยคุณผู้ชม คุ้มค่ามากๆเลย ในราคาที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะซีรีส์ ห้า ห้าสามศูนย์ อี เอ็ม Sport ตอนเปิดตัวเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ สามล้านแปดแสน บาทค่ะ แต่คันนี้คุณผู้ชมหายไปล้านกว่าบาทเลย ราคาเหลือเพียง สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท และคุณผู้ชมที่สนใจค่ะ จองและออกรถภายในธันวาคมนี้นะคะ จะได้รับส่วนลดไปเลยทันที หนึ่งแสน บาทค่ะ ห้าสามศูนย์ อี เอ็ม Sport คันนี้จะได้ในราคาสุดพิเศษเพียง สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าชอบนะคะต้องไวเลยนะ มีคันเดียวด้วยนะ พิเศษจริงๆค่ะ แต่ถ้าอยากรู้ว่า BMW Series ห้า คันนี้มีออปชันอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวอายจะมารีวิวให้ได้ชมกันค่ะ BMW Series ห้า ห้าสามศูนย์ อี M Sport แอล ซี ไอ คันนี้รหัสตัวถัง จี สามสิบ ค่ะ เป็นรถรุ่นท็อปเลยนะ เพราะมาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport รอบคันเลย เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก บริเวณด้านหน้า กระจังหน้าแบบ Active Air Stream ปิดเปิดได้ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อน พร้อมกล้อง Surround View สามร้อยหกสิบ องศา ดีไซน์โคมไฟหน้าตกแต่งด้วยสีดำ Shadow Line มีไฟ Daytime Running Light ดีไซน์รูปตัว L แนวนอน ซึ่งเป็นไฟหน้าระบบ Adaptive แอล อี ดี ค่ะ บริเวณด้านหน้ามีเซ็นเซอร์มาให้พร้อมชุดแต่ง M Sport และช่วงล่าง Adaptive ค่ะ และแน่นอนค่ะในเรื่องของพละกำลังของ ห้าสามศูนย์ อี M Sport คันนี้ต้องไม่ธรรมดา เพราะว่าเป็นรถ Plug-in Hybrid ค่ะ ประกอบไปด้วยเครื่องยนต์ สอง ส่วน ส่วนแรกเนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองพัน ซีซี สองจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สามารถทำพละกำลังได้ถึง สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้า และก็จะมีฟังก์ชัน Extra Boost ค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของอัตราเร่ง ทำให้พละกำลังของรถแรงเพิ่มเป็น สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าเลยค่ะ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ Steptronic และระบบขับเคลื่อนล้อหลังค่ะ ถัดมาด้านข้างค่ะ จะได้ล้ออัลลอย M Sport ขนาด สิบเก้า นิ้วค่ะ และแต่งคาลิเปอร์เบรก M สีน้ำเงินทั้ง สี่ ล้อเพิ่มความสปอร์ต คันนี้เนี่ยมีความพิเศษนะคะ ตรงโลโก้ BMW จะเป็นโลโก้ M ครบรอบ ห้าสิบ ปีด้วยนะคะ และถัดมาก็จะมีช่องสำหรับชาร์จไฟให้นะคะสำหรับการตกแต่งนะคะ ขอบประตูขอบหน้าต่างสีดำเงา Black High Gloss ประตูรองรับระบบ Comfort Access และประตู Soft Close ค่ะ กระจกข้างทั้งสองข้างจะมีกล้องมาให้ด้วยค่ะ ดีไซน์ส่วนท้ายของ BMW Series ห้า แน่นอนพอมองมาแล้วจะมีความโดดเด่นด้วยโลโก้ BMW M ครบรอบ ห้าสิบ ปีนะคะ โดดเด่นมากเลย และในส่วนของไฟท้ายค่ะจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ดีไซน์แบบ สาม มิติเพิ่มความสปอร์ต กล้องหลังก็มีให้นะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ ด้านล่างท่อคู่แยกซ้ายขวาค่ะ ฝาท้ายนะคะก็จะมีการตกแต่งด้วยสปอยเลอร์ด้านหลังเพิ่มความสปอร์ตนะคะสำหรับฝาท้ายนะคะ เปิดออกมานะคะ ก็จะพบกับพื้นที่เก็บสัมภาระ และด้านซ้ายนะคะ จะมีช่องสำหรับใส่อะแดปเตอร์ชาร์จไฟมาให้ค่ะ สำหรับภายในห้องโดยสารของ BMW ห้าสามศูนย์ อี M Sport แอล ซี ไอ คันนี้ บอกเลยว่าใส่ออปชันต่างๆมาให้นะคะ ครบมากๆเลย ไม่มีกั๊กค่ะ จัดเต็มทุกอย่างมาดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย Multifunction M Sport ค่ะ ฝั่งขวาควบคุมระบบ Entertainment ได้ ฝั่งซ้ายมี Adaptive Cruise Control with Stop and Go และมี Paddle Shift มาให้ค่ะ หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ Live Cockpit Professional ขนาดใหญ่ แสดงข้อมูลเป็นภาษาไทยและเปลี่ยนธีมได้ตามโหมดการขับขี่ นอกจากนี้ยังมี Head Up Display นะคะ ที่ทำให้ผู้ขับขี่ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยเลยนะคะ จอ iDrive ขนาดใหญ่ค่ะ เป็นหน้าจอ ไอ ดี เจ็ด นะคะ แสดงข้อมูลเป็นภาษาไทยตัวหนังสือใหญ่ ชัดเจนมองง่าย รองรับ Apple CarPlay Android Auto และแอป My BMW สามารถฟังเพลงได้เพราะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟังทางวิทยุ บลูทูธ และแอปพลิเคชันฟังเพลงที่คุณชื่นชอบนะคะ ซึ่งคันนี้จะได้เป็นชุดลำโพงเครื่องเสียง Harman Kardon ด้วยค่ะ
หมดในใจฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจ
นี่ต้องขับไปเที่ยว แล้วก็ฟังเพลงเพราะๆกับคนรู้ใจค่ะคุณผู้ชม นั่งคันนี้ เพราะว่านั่งสบายทุกที่นั่งเลย เบาะที่นั่งคู่หน้าเนี่ยสามารถปรับไฟฟ้าได้ และเป็นเบาะดีไซน์แบบสปอร์ตนะคะ เบาะสีน้ำตาลแบบนี้ก็จะมีความหรูหรา นุ่มนะคะ แล้วก็เดินทางไกลได้นานไม่เมื่อยแน่นอนค่ะ ฝั่งผู้ขับขี่ก็จะมี memory ให้นะคะ สองตำแหน่งค่ะ การตกแต่งภายในแผงคอนโซลด้านหน้าก็จะมีความสปอร์ต มีลวดลายตัดขอบโครเมียม มีไฟ ambient light ด้วยนะคะสำหรับความปลอดภัยค่ะ คันนี้ก็มี Driving Assistant มาให้ด้วยนะคะ มีระบบแจ้งเตือน การชนด้านหน้า ระบบเตือนเมื่อรถออกจากเลน ระบบเตือนเปลี่ยนเลนค่ะ ระบบแอร์ด้านหน้าเป็น Dual Zone แยกซ้ายขวาปรับอุณหภูมิได้เลยนะคะ และสามารถปรับระดับพัดลมแอร์ได้ด้วยการทัชสกรีนค่ะ สำหรับช่องใส่ของด้านหน้ามีช่องวางแก้วน้ำให้ สอง ช่อง มีช่องวางโทรศัพท์มือถือรองรับ wireless charge และช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี อีกหนึ่งช่องค่ะ เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด โหมดการขับขี่มีให้เลือกหลายโหมดแน่นอนตอบโจทย์การใช้งานไม่ว่าจะเป็นโหมด Electric นะคะ ที่เป็นโหมดไฟฟ้าล้วนค่ะ โหมด Hybrid ค่ะ โหมด Adaptive โหมดสปอร์ตค่ะ ซึ่งจะมี Extra Boost นะคะ ที่ทำให้พละกำลังของตัวรถเนี่ยพุ่งทะยานถึง สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าเลยล่ะค่ะ แต่ก็ย้ำหน่อยนะคะว่าคุณผู้ชมขับขี่ปลอดภัยขับตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ ระบบช่วยเหลือ Parking Assistant มีมาให้ระบบช่วยจอด ระบบช่วยขับถอยหลังค่ะ สามารถที่จะมองกล้อง สาม มิติได้ด้วย และแน่นอนคันนี้เป็นรถ Plug-in Hybrid มาพร้อมกับหลังคากระจกบานใหญ่เลยนะคะ ด้านบนสามารถที่จะเปิดรับแสงด้านนอก และก็เปิดรับลมด้านนอกได้อีกด้วยค่ะ ภายในห้องโดยสาร BMW Series ห้า หรูหราและนั่งสบายไม่เชื่อลองมานั่งด้วยกันสิคะ คันนี้อำนวยความสะดวกด้วยนะคะ มีแอร์มาให้ที่บริเวณด้านหลังนะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้แยกซ้ายขวา แล้วก็มีแอร์มาให้ที่เสาทั้งสองข้างเลยค่ะ เดินทางไกลไม่ร้อนค่ะ เพราะว่ามีม่านบังแดดมาให้นะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลย สำหรับด้านหลังเนี่ยจะเป็นม่านบังแดดไฟฟ้าด้วยค่ะ BMW Series ห้า ทั้งหรูและนั่งสบายขนาดนี้ ก็ต้องได้เป็นเจ้าของกันแล้วไหมล่ะคะ ชมรีวิวกันไปแล้วถูกใจไหมคะสำหรับ ห้าสามศูนย์ อี M Sport LCI รหัสตัวถัง จี สามสิบ คันนี้นะคะ รถปลั๊กอินไฮบริดที่มาพร้อมกับ BSI คุ้มครอง สิบ ปี หรือที่ระยะทาง หนึ่งแสน โล คุ้มค่ามากๆ และไมล์น้อยด้วยเพียงประมาณ สามหมื่น โลเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณอยากจะเป็นเจ้าของต้องได้เป็นแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าราคาพิเศษเลยนะคะ เพียง สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท สำหรับท่านที่จองและออกรถภายในธันวาคมนี้รับส่วนลดเลย หนึ่งแสน บาท ราคาสุดพิเศษเหลือเพียง สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าชอบนะคะต้องรีบติดต่อทักไลน์มาได้เลยหรือมาที่นี่ค่ะ Europa Motor สาขาตลิ่งชันนะคะ มาลองนั่งกันได้เลย คันนี้จอดโชว์แล้วค่ะ และก่อนจากกันไปค่ะคุณผู้ชมอ้ายมีข่าวมาบอกค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านเลยที่ติดตามรับชมรีวิวนะคะ ของทาง Europa Motor นะ แล้วก็สนใจนะคะ มาออกรถ BMW Premium used car นะคะ ที่นี่นะคะ สาขาตลิ่งชันค่ะ ทำให้ในสต็อกของเราเนี่ยมีรถ BMW เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ให้คุณได้เลือกกันหลากหลายรุ่นเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือทะลุมากกว่า ห้าสิบ คันไปแล้วนะคะ ทำให้ที่สาขาตลิ่งชันตอนนี้นะคะ เริ่มจะจอดรถไม่พอแล้วค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ Europa Motor ก็เลยมีการ renovate นะคะ สาขาใหม่ค่ะ บอกเลยว่าสามารถที่จะมีรถให้คุณได้ช็อปแบบจุใจเลยค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยว อาร์ ไอ จะไปรีวิวรถ BMW ให้ได้ชมกันค่ะ และติดตาม YouTube TikTok และ Facebook ของ Europa ด้วยนะคะ ช่องทางออนไลน์ก็จะมีคลิปรีวิวรถให้ได้ชมกันเรื่อยๆเลยนะคะ แล้ววันนี้ อาร์ ไอ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ